เลยนะ
เดี๋ยวนี้เป็นนายทหารยิ่งใหญ่อีกหน่อยแม่งนายพล
ไอติมปะ
แอะพ่อร้องเลย
นายทหารยศอะไรนายทหารยศอะไร
นาวาเอก
แล้วเป็นไงทุกวันนี้
พ่อกลัวเลย
กลัวเพราะอะไร
ฮะ
กลัวเพราะอะไร
ยศใหญ่กว่าพ่อ
ยศใหญ่กว่าพ่อ
ไม่ใช่หรอกลูกนะ
ต้องตบไหม
จะไปตบอะไรก็เป็นนายทหารลูกน้องลูกน้องมาเต็มบ้าน
เหรอ แม่งเดี๋ยวให้เจอก่อนให้เจอก่อนเจอเดี๋ยวเจอนนท์บุรพาก่อน ไอ้พวกเนรคุณเนี่ยแหละก่อน
สู้หมูหอม
เออ นี่ตอนนี้ยศอะไรเนี่ย
หมูหอมหมูหอม
ผมว่า10 ตี
10 ตีก็พอแล้ว
ตอมจ่าแล้วเนี่ยจ่าแอดอะ
10 ตีเมื่อ3 ปีที่แล้ว
จ่าสิบเอกพิเศษเลยสั่งโดดน้ำไปแล้ว
ไอ้
สั่งโดดน้ำเสร็จปุ๊บนั่งยองๆนะ
นี่
ดีดคุย
เอ้ย
ไอ้ตับ เฮียอยู่ สั่งโดดน้ำพี่ผิดไหมผิดครับ
นี่นี่นี่
เป็นไง โดดน้ำโอเคครับ
เอ้ย
โดดน้ำจม
เอ้ย
น้ำหมดน้ำหมดไอ้นี่เลย
ไม่สั่งได้ไงอ่ะ
หอมปักตอ
ผู้พันหอมสั่งก็ต้องโดดแหละแม่งสภาพไม่น่าเป็นผู้พันเลยเนี่ย